สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็อยู่ที่เกาะพระทองนะครับ ตรงนี้ก็มี มอแกนอีโควิลเลจ นะครับ ก็เมื่อก่อนตอนที่ก่อนเกิดสึนามินะครับก็ที่นี่ก็เคยเป็น ที่พักมาก่อนแต่ว่าหลัง เกิดสึนามิเนี่ย ตรงนี้ก็ถูกทำลายหมดนะฮะก็ เพิ่งมา เปิดใหม่เมื่อ ปีนี้ครับ ปี สองห้าห้าเก้าครับผม นี่ก็เป็นที่พักนะครับ ตอนนี้อยู่ในป่าสนนะครับ ป่าเป็นสนทะเล สมัยก่อนเนี่ยไม่มีนะครับเขาบอกว่ามันมาโตขยายตัวหลังจากการเกิดสึนามินะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่า มันจะเป็นยังไงนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างบ้านพักนะครับ ใช้โซลาร์เซลล์ทั้งหมดนะครับเพราะว่าที่นี่ไม่มีไฟฟ้า ฝรั่งชอบมากครับอยู่กันเป็นเดือนๆก็มี นี่ครับมีบ้านพักหลายแบบด้านนู้นจะเป็นโซนร้านอาหารครับ เดี๋ยวไปดูกัน Hello. Bonjour. นี่ก็เป็นโซนที่พักครับ ชายทะเลจะอยู่ด้านนู้นนะฮะ ครับก็มาถึงจุดหมายปลายทางวันนี้ก็ มอแกนอีโควิลเลจ นะครับเกาะพระทองนะฮะ ทรายที่นี่ค่อนข้างจะยุบเท้ามากครับ เวลาเดินนี่มีเสียงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ครับได้ยินเสียงไหมครับ เป็นเสียงพื้นทรายนะครับ ผมมีแผงโซลาร์เซลล์ด้วย ก็ สิ้นสุดการเดินทางวันนี้ครับพระอาทิตย์ตกดินพอดี ที่เกาะพระทองครับ พังงาครับผม ตรงนี้ก็ ห้องพักผักบุ้งทะเลนะครับ ตรงนี้อยู่หน้าหาดนะครับที่ เกาะพระทองนะครับ เข้ามาดูข้างในห้องกัน นี่ครับ เปิดเข้าไป นี่เป็น หน้าต่างนะครับถ่ายได้รอบ นะฮะแล้วก็ มี ที่นอนอยู่ตรงนี้ครับแต่งสวยเลย นะครับแล้วก็ห้องน้ำจะอยู่ด้านนู้นนะฮะ นี่ครับ อันนี้หลังคาสูงนะครับแล้วก็ตรงนี้ มีที่นั่ง อันนี้ไม่มีแอร์นะครับเพราะว่าที่นี่ยังไม่มีไฟฟ้า แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีที่ชาร์จ ยู เอส บี นะครับ ซึ่งต่อมาจาก ระบบกับแผงโซลาร์เซลล์นะฮะนี่ครับที่ชาร์จ ยู เอส บี ก็มีอันเดียวนะครับนะฮะ แล้วก็มีไฟ นะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะมีชั้นลอยอยู่ด้านบนด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอ่างล้างหน้านะครับทำเป็นรูปใบไม้ มีเสื้อคลุมอาบน้ำนะฮะ แล้วก็ ตรงนี้ เป็น ห้องน้ำนะครับ แล้วก็ฝักบัวจะอยู่ตรงนี้ นะฮะ นี่ครับฝักบัวอยู่โซนนี้นะครับ แล้วก็ มองกลับไปทางห้องนอนนะครับแล้วก็ ตรงนี้มี บันไดขึ้นนะฮะ ตรงนี้ก็เป็น ที่นอนนะครับด้านบนมีมุ้งด้วยนะครับโอ้โหสองทางนี่มันกับแมงกะพรุนเลย นี่ก็ด้านล่างนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ห้องน้ำครับ